คำว่าสยาม ใช้ชื่อเรียกประเทศไทยในอดีต และมักรวมถึงชาวไทยสยาม ซึ่งเป็นชนชาติไทยในภูมิภาคนี้ แต่ไม่ใช่ชื่อคนกลุ่มนี้เรียกตนเอง ราชบัณฑิตยสถานระบุว่า สยามเป็นชื่อเรียกดินแดนของกลุ่มชน ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ สยามเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของไทยตั้งแต่รัชกาล พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมาก่อนเปลี่ยนเป็นไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระมหากษัตริย์ไทยทรงใช้ชื่อสยามในการทำสนธิสัญญาต่างชาติ เป็นเวลาหลายทศวรรษเนื่องจากราชอาณาจักรประกอบด้วยคนหลายชาติพันธุ์อาทิไทย ลาว มอญ ยวน เขมร แขก จีน ฝรั่ง และมาลายู พระมหากษัตริย์ไทยจึงเรียกดินแดนแห่งนี้ว่าประเทศสยาม เมื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชน อีกทั้งชื่อสยามนั้นก็ยังคงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในวงการวิชาการของต่างประเทศ นั่นก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรานำเอามา ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา สำหรับวันนี้เราก็มาพบกับเหรียญชนิดราคา สิบ บาททั้งสองปีพศ เหรียญรุ่นเก่าที่มีการผลิตขึ้นมาทดแทน ธนบัตรชนิดราคา สิบ บาท ปีพศแรกก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และมีการผลิต มาจนถึง ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของเหรียญสิบ บาทรุ่นเก่า ซึ่งมีเอกลักษณ์อย่างที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ ถือได้ว่ามีเหรียญที่ สวยงามและก็มีราคาการประเมินนั้นสูงในตลาด นักสะสมยุคสมัยนี้ เหรียญสิบบาทที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสี สีขาวและสีทอง ชนิดราคา สิบ บาท ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย บริเวณขอบเหรียญวงในระบุภูมิพลอดุลยเดช อีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่เก้า ลักษณะแบบนี้เราจะเห็นได้ในลักษณะของเหรียญชนิดราคา สิบ บาท รุ่นเก่า ซึ่งเอกลักษณ์ของเขานั้นจะมีวงขอบ นิกเกิลด้านนอก ขึ้นเป็นสันโดยรอบ และก็ วงขอบของอลูมิเนียมบรอนซ์สีทอง ขึ้นเป็นสันด้านใน นี่คือเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งเป็นลักษณะแบบพระเศียรเล็กของชนิดราคา สิบ บาท ส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ เราจะเห็นได้ว่าเฟืองสลับเรียบเป็นลักษณะของเหรียญชนิดราคา สิบ บาท สองสี ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในวาระต่างๆ ชนิดราคา สิบ บาท สองสี และก็เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนของทุกปีพศที่ผลิตออกมา ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม ซึ่งหลายๆท่านก็เรียกกันติดปากว่าวัดแจ้ง วัดแจ้งนะครับ โดยปรางใหญ่อยู่ตรงกลาง และมีสีปรางโดยรอบนั่นเอง เหรียญสิบ บาท ด้านหลังนี้ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของศาสนา ซึ่งนำเอามาบรรจุลงในเหรียญ ภายในวงขอบเหรียญนั้นก็จะระบุประเทศไทย อักษรเบล และปีพุทธศักราชที่จัดทำว่าพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้านล่างระบุ สิบ บาท ซึ่งเป็นตัวเลข สิบ ไทยและ สิบ ฮินดูอาราบิก โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอีกปีพศหนึ่ง หลายๆท่านนั้นเลือกเก็บสะสม หลายๆท่านก็เลือกเก็บที่จะนำเอาไปในการเก็งกำไรต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญ สิบ บาทอีกปีพศหนึ่งที่มีราคาในตลาดนักสะสมโดยทั่วไป ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยอดการผลิตออกมาทั้งสิ้น สองล้านหกหมื่น เหรียญ นั่นคือยอดการผลิตที่ถือได้ว่าน้อยมากๆสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ส่วนราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อเหรียญ ส่วนการซื้อขายเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับเพียงแค่คนสองคน และก็การซื้อขายต่างๆ นั่นเอง อยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับ ส่วนราคาที่จะสูงจะต่ำนั้นก็เพียงแค่คนสองคนนะครับ พูดคุยกันตกลงกัน ราคาไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้เป็นมาตรฐานตายตัว ส่วนเหรียญถัดไปนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา สิบ บาท รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหมือนกัน แต่เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของชนิดราคา สิบ บาท มีพี่น้องหลายๆคนบอกว่าเหรียญปีพศนี้หายากแล้ว หากใครมีก็อยากจะให้เก็บสะสมสำหรับเหรียญปีพศนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอีกเหรียญปีพศหนึ่งในระบบหมุนเวียน ท่านก็คงจะหาได้ยากจริงๆ แต่สำหรับในตลาดนักสะสมโดยทั่วไป เราก็ยังพอที่จะเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสำหรับเหรียญปีพศนี้ เอกลักษณ์ของเขาก็คือ จะเป็นรูปลักษณ์แบบพระเศียรใหญ่ และก็รูปลักษณ์ต่างๆนั้นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับเหรียญชนิดราคา สิบ บาทรุ่นเก่า นี่คือเอกลักษณ์ของเหรียญชนิดราคา สิบ บาทแบบใหม่นะครับ ส่วนวงขอบเหมือนกัน ด้านหลังนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถือได้ว่าเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งของชนิดราคา สิบ บาทแบบใหม่ หากท่านใดมีเก็บสะสม ก็ควรที่จะดูแลรักษาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เชื่อได้เลยว่าเหรียญเหรียญนี้ในสภาพเทียบเท่า ยู เอ็น ซี อาจจะเห็นในราคาหลักพันแน่นอนนะครับ ส่วนยอดการผลิตของเขาปีพศนี้ ผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ถือได้ว่าสวยมากๆนะครับ อนาคตสดใสแน่นอนสำหรับเหรียญปีพศนี้ กษาปณ์เมืองสยามก็เลยได้นำเอาข้อมูลต่างๆ มารีวิวฝากพี่ๆน้องๆ พร้อมกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้บ้าง ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ